สวัสดีครับช่องเกษตรหมูพอเพียงสวัสดีพี่น้องช่องเกษตรหมูพอเพียงมื้อนี้มาอัปเดตสวนลิ้นจี่พ่อใหญ่น้อย
อืม
น้อยบ้านหนองเดินอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามแม่นครับนี่ครับ
อืมครับได้นี่เจ้าของสวนครับ
เจ้าของสวน อัน มือใหม่แต่ว่ามือเก่าเก่าล่ะ
ครับ อืมมือใหม่มือเก่าเออ
อันเป็นไดอันพ่อใหญ่น้อยมีความรู้สึกใดบักลิ้นจี่ปีนี้งามบ่
ปีนี้ว่ามันดีกว่าทุกปีอยู่นั่นล่ะเออเออดีกว่าทุกปีเลย
เอ้ได้สูตรใหม่แม่นบ่
หน่วยใหญ่เออเบิ่งรวดอืมนั่นเบิ่งรวดนั่นเบิ่งเบิ่ง
เอาเอายกยกยกมาเพิ่นกันนะยกมาเบิ่งกันนะเออ
เออเบิ่งนี่เบิ่งหน่วยมันรวดนี่เอาถ่ายถ่ายออกไปเออพี่น้องเอา
ป๊าดพี่น้อง เอ่อ
ถ่าย
อัน
อืมไป
เป็นไดแนวทาง
อืม อืม
หน่วยดีคิดว่าราคาสิดีบ่ปีนี้
ดีดีราคาสิส่ำใดก็บ่รู้คือกันอืม
เพราะมันเฮ็ดยากแม่นบ่
มันเฮ็ดยากเด้ปีนี้แต่ปุ๋ยก็แพงปุ๋ยนอนเฝ้าเลย
ได้ข่าวว่านอนเฝ้า ได้ข่าวว่ามานอน
นอนเฝ้าเลย
ดินอนเฝ้าเล่นบ่เออเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งพี่น้องว่าเบิ่งลิ้นจี่
เฝ้าเลยแล้วเออเออเอาเบิ่ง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 ถ่ายถ่ายให้เบิ่ง
พ่อพ่อน้อยครับ พ่อใหญ่น้อยซื้อซื้อซื้ออีหลีซื้อวางใด
ถ่ายให้เบิ่งเออ ชื่อจันทาวงละครเออเออบ้านน้องเดินนี่แหละบ้านน้องเดินเนี่ยเอาพุ่น
นานครับโอ้เจ้าของสวนลิ้นจี่เอาเอายืนเบิ่งเอาเบิ่งกันนะ บัดนี้พูดพูดล่ะครับพูดพูดล่ะเพิ่นว่า
ถ่ายไปอีกพุ่นบักหลายพุ่นบักหลายต้นแต่ว่าบ้านบ้านเฮาบ่มีดอก
โอ้ย คือ อืม
มีเท่านี้ล่ะบ้านเฮามีกับพ่อใหญ่หมูนี่แหละครับมีหมูนี่ล่ะ
มีเท่านี้ มีมีจัก มีสองคนเป็นบ้าอยู่เห็นบ่
มีสองหมู่มีสองคนนี่ล่ะมีของพ่อใหญ่หมูข่อยบ่ทันเห็นจักเที่ยของเจ้าก็บ่ทันเห็นเออนั่นน่ะ
บัดนี้ <laughs> บัดนี้อัน
นี่ของข่อยข่อยเบิ่งโลดนี่เอาข่อยว่าลูกโต
อันสูตรใดสูตรใดสูตรใดเนี่ยมาเฮ็ด
อืม
มาเฮ็ดสูตรหน่วยใหญ่นี่
เอ้ยแต่ว่าบ่รู้คือกันดอกก็ใส่ปุ๋ยไปธรรมดาจ้ะ <laughs>
ได้สูตรหยัง <laughs> เอาบัดนี้บัดบัดนี้มาขอเบิ่งเนื้อเนี่ยเอา
เออเอา
ว่าเนื้อ
ได้เลยเอาได้เลยเอาเอางามเอาเอาเบิ่งเอาเอา
เนื้อเพิ่นสิหน่วยงามบ่งามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งให้ไปน้อยแกะเบิ่ง อึ๊บเอาเอาแกะเบิ่งกันนะ
ลงลงไปเอา แกมันก็ดูมันมันสิมีเนี่ยบ่มันบ่
แม่นแล้ว
อืมเอานั่นเอานั่นอืม
เบิ่งน่ะ
อืม
บอกมาเป็นเปียงเป็นเปียงให้พี่น้องเบิ่งกันนะว่า
อืมมันสิมีบ่
ลิ้นจี่มหาสารคามนี่มัน
สารคามมันมีบ่นั่น
มันมีเนื้อบ่ พวกน่ะเอากินเบิ่งบัดมีเนื้อโอ้เนื้อใหญ่พี่น้อง
อืม อืมอืม
เนื้อหนา
นั่น
พวกน่ะ
ว่าโอ้ยเบิ่งโลดอืม
ใส่มาใส่กันนะ
อืม
พวกน่ะ
บักคักอืม
เอาใส่ปากกันนะมันใส่ปากคำเดียวเลยเอาเอาหมดหน่วยนะอมหมดปากเลยกินโซ่กันนะกินโซ่พี่น้องกันนะพวกน่ะ
อืม
โอ้ยในไงวะ
หวานแล้วบัดหวานแล้วบัด
ในก็ใส่ได้หวานไป
อืม หวานแล้ว
ไปพาพาพายางส้มมันนะพี่น้องเออ
อืมอืมเอา
เบิ่งพี่น้องเอ้ยใส่หน่วยใหญ่ๆบางทีกี
อืม
พวกน่ะพวก
เบิ่งเลย
พวกน่ะ
เอาไทยให้เบิ่งโลดไทยให้เบิ่งโลดเออ
พวกน่ะ พวกน่ะเบิ่งดูซ้อนเบิ่งซ้อนกันนะ
แต่ว่า แต่ว่าลูกข่อยมันอยู่ ปีนี้มัน
เต้ เต้
ลูกข่อยมันอยู่ว่า
บัดนี้ห้าห้าพี่น้องอยากปลูกนี่ปลูกได้อยืนบ่
ได้ก็คือสิตอนให้ท่านตัว
พันนี้เห็นบ่
ตอน
พันนี้เห็นบ่
หึ
หันบ่น้ำเสียน้อยก็เอาเอาน้ำเสียหมูเกษตรหมูพอเพียงนะ
ได้ได้นำเกษตรหมูเออนั่นล่ะเออนั่นล่ะเออ
ไปไปไปเฮาน้ำน้ำนาน้ำนาพูดอันนี้อ้ายข่อยบ่เลยไอ้ดำก็มาส้มกันว่าอ้าย
เออ
ว้ายคักเด้อ
เบิ่งก็
อืม
คือบ่
ให้กำลังใจ
แนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนี่
แม่นแต่ว่าลงลงไปแล้วมันบ่
ติ ไปเฮาย่างย่างต่อย่างไปเบิ่งบัดเบิ่งกันน่ะ
นี่จังพ่วงนี่พ่วงนี่
เอาไปเบิ่งเลย
ไปไป
แต่งาม
น้ำนาน้ำนา
มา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 เบิ่งหลาย
พ่อน้อย
มันบ่แม่นน้อยเดิหลายหลายต้นอยู่หลายต้นอยู่
พ่อน้อยบ้านน้องเดินปลูกลิ้นจี่พี่น้องอ่ะ กล้วยเพิ่นปลูกอยู่แบบพอเพียงพี่น้อง
แม่น
ปลูกแบบพอเพียง
มีแต่มีแต่เก็บแล้วนี่
เออครับผม เนี่ย
อืม
พวกอ่ะ
จุ่มจุ่มนี่
อันนี้อยู่ข้างเฮียนข้างซ่านก็ปลูกเป็นหน่วยแล้วพี่น้องเด้อ
นี่ล่ะนี่ล่ะเออนั่นเบิ่งลวดแดงเออนั่นเบิ่งลวด
พวกเราจะว่าว่าเป็นหน่วย ใส่ว่ามองนอนคือว่านอนเฝ้าบักลิ้นจี่ไปเบิ่งกันน่ะ
นอนพุ่นมองนอน
พาไปเบิ่งกันน่ะ
นี่มองนอน
พวกอ่ะ
มาพี่
เบิ่งพี่น้องบักลิ้นจี่โลละสองร้อยเพิ่นว่ามานอนเฝ้าเลย
เออนอนเป่าเลยแล้ว เอาเบิ่งรถนั่นเอา
พูด พูดอ่ะ
ถ่ายเบิ่งรถรถไถนาก็มีนี่จอดไว้นี่นอนเฝ้า
รถ ของนอนนอนเฝ้าได้บ่อยด้วยเว้ยขากเลย
นี่เอานี่เอานี่
เอาเอาเอาตามนั้น
ถ่ายเบิ่งรถเอาหน่วยงามบ่นี่เอาเอาจัด
เอาเอาไปยืนคู่กันนะไปยืนคู่กันนะบ้านนี่
อืม อืมเอา
เอาหันหน้าว่า อันสองเท่ามาเฝ้าบักลิ้นจี่พวกเนี้ยหันหน้ามาไปหน่อยก็ไม่ดำ
นั่น นั่นแล้วโอ
เอ
งาม้
ยเอา
้ยลูกใหญ่ปีนี้
เอา
มีแต่โตใหญ่
ลูกดกลูกลูกใหญ่
เอาเสียนสีฝากพี่น้องว่างไหนว่าปลูกลิ้นจี่เป็นหน่วยบ่
ว่าปลูกลิ้นจี่เป็น
เป็นหน่วยแท้
เป็นลูกเป็นตัว
อ่ะ
คันบ่เป็นนี่เอา
การันตี
อืมการันตีแล้วแต่ว่าผมซื้อมานี่ก็ ซื้อพันธุ์มันมาก็หลายบาทอยู่เออพันธุ์นครพนมหนึ่งอืมนั่นล่ะซื้อมาแต่นครพนมพุ่นล่ะ
พันหยังนครพนมหนึ่งกันบ่ เออเอาเอา เอาตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
เออแม่นเออเอา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเล็กๆน้อยๆจากชาวบ้านบางเดินปลูกลิ้นจี่ไว้จะ
เออ เออเบิ่ง
อันนี้ต้องเป็น
กินบ่น่ะ
เออนั่นละเพิ่นสิ
โลกว่า
โลกกลัวเพิ่นสิ
ว่า
ลูกใหญ่ลูก
เพิ่นสิว่า
งาม
บ้านเฮาปลูกบักลิ้นจี่บ่บ่เป็นหน่วยแม่นบ่
เอาการันตี
นี่มาเบิ่งเลยว่าน้องเดินน้องเดิน
มันเป็นมัด สูเดียว
แม่นบ่
<laughs> เอาตาครับแมนครับแมน
อืมพายเบิ่งรถพุ่น
เป็น
เพื่อน
ซุ่มมันบ่ได้สุกเอาซุ่มมันบ่ได้สุก
พูดอ่ะ แผนกเฝ้าได้พี่น้องเด้อเอาตามนั้นนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
ครับ
พ่อใหญ่น้อยบ้านหนองเดินสวัสดีครับ
เออ ครับ
สวัสดีครับสองเท่าสวัสดีครับก่อน
เออ เออสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเบ
โอ้ย
ย